สวัสดีค่ะทุกคนนี่เราได้รับกล่องพัสดุอีกแล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะว่ามันคืออะไร โอเคแป๊บนึง อืม โอ้โอ้พระเจ้า โอเคเอาวาง โอเคเราแกะได้แล้วนะคะทุกคนมันคืออะไรว้าย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ใครส่ง มีอะไรบ้างวันนี้ โอ้ โหยา นี่ค่ะทุกคน อุ้ย เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
มันมีเนี่ยย่ามาดูดิ
ตุ๊กตาด้วย
มีตุ๊กตาแล้วเดี๋ยววางไว้ก่อน แล้วก็ แล้วก็อะไรอีกว่า เออใช่แล้วก็ มีตุ๊กตา มีขนมแล้วก็มีนม แล้วก็มีอันนี้คืออะไรเนี่ยวันนึงขอแกะก่อนไอ้ขอดูก่อนในกระเป๋าใบนี้ โอ้เรามาแกะกันค่ะทุกคนว่าในว่าในกระเป๋าใบนี้มันคืออะไร มันห่อพลาสเทปไว้นะคะ ขอโทษนะคะทุกคนเมื่อกี้นี้กำลังขำ อาจจะไม่เห็นภาพหรอกเพราะว่าเราไม่เรามันไม่มีที่ตั้งกล้องนะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแกะแล้วก็เล่าให้ฟังเนาะมันคืออะไรเนาะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อืม ดึง
เนี่ยมันกำลังดาวน์โหลดให้มันมันขึ้นให้ฟอสดาวน์โหลดอะ โหลดใน Microsoft Store โอ้โหครับ
อือ
ไปครับพี่น้อง
โอเค เรามาแกะดูกันเนาะ ข้างในมันคืออะไรเนี่ย อ๋อ ข้างในมันเป็น อันนี้หูฟังค่ะ มีหูฟัง มีหูฟังแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย
สัญญาของชนกับพ่อของแม่จริงๆหรอ ค่ะพี่จัน เอกสารอยู่ในลิ้นชักที่โต๊ะข้างเตียงพ่อ เจ้าสาวจำเลยคืนนี้สองทุ่มครึ่ง
อ๋อ อันนี้เป็น
มีอะไรบ้าง
หืม มี มีตุ๊กตา มีหูฟัง แล้วก็มีขนม แล้วก็ แล้วก็มีนม อันยาอันนี้นมอะไร
พ่อก็ซื้อน้ำยาอาบน้ำครีมอาบน้ำมาแล้วเห็นป่ะ
ใช่
นี่นมเปรี้ยว
เนี่ย
นมอะไร
นี่แหละเวลาจะหาโฟลเดอร์เวลาดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วเวลาไปหาโฟลเดอร์มันนี่แหละมันจะเข้าไป
หืม นมอะไรนะ
โอตี น่าจะว่า
เนี่ยก็มีขนม อันนี้ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน โอเค